สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำแกงจืดไข่น้ำนะคะ ส่วนประกอบนะคะก็มีไข่นะคะ ไข่ จะใช้4ใบนะคะ ครั้งนี้นะคะ แล้วก็หมูประมาณ 300 กรัมนะคะ มีรากผักชี ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ เราจะปรุงรสหมูนะคะจะหมักหมูปรุงรสก่อนนะคะ ไว้ทิ้งไว้สัก5นาทีนะคะ เราจะใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยดำประมาณสัก1ช้อนชานะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสสำเร็จประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักนะคะ หมักไว้ประมาณ5นาที ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เติมเกลือนะคะ สัก ครึ่งช้อนชาก่อนนะคะ แล้วก็เติมรากผักชีนะคะ รากผักชีอันนี้นะคะ อันนี้ที่เราโขลกไว้นะคะ นี่นะคะ เติมลงไปเลยนะคะ เติมลงไปแล้วเราก็ ใส่หมูนะคะ หมูที่เราหมักเมื่อกี้นะคะ อันนี้หมูที่หมักเมื่อกี้นะคะ อันนี้หมูที่หมักเมื่อกี้ครับ หมักเรียบร้อยแล้วเราก็ ปั้นนะคะ ปั้นหรือว่าใช้ช้อนตักก็ได้นะคะ เป็นลูกกลมๆนะคะ พอดีคำนะคะ เราต้องระวังเรื่อง รสเค็มนะคะ เพราะว่าเราหมักหมูไปเมื่อกี้เราก็ ใช้ซอส ปรุงสำเร็จด้วยนะคะ แล้วเราก็เติมเกลือในน้ำซุปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะต้องชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำซุปนะคะ หลังจากที่เรา ทำน้ำซุปเสร็จแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปนะคะ เราต้องชิมอีกทีนึงนะคะ มาเจียวไข่นะคะ เจียวไข่แล้วก็ใส่น้ำมันไป ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่า กระทะนี้มัน ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ กระทะให้ร้อนนะคะ ระหว่างนั้นเราก็ตีไข่เมื่อกี้ที่เราตอกแล้วนะคะใส่น้ำปลาเรียบร้อยนะคะ ตีให้มีฟองอากาศนะคะมันจะได้ฟูนะคะเคล็ดลับคือเราต้องตีให้มีฟองอากาศนะคะ มันจะได้ฟูแล้วก็กรอบด้วยนะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วๆนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ทำการเจียวเลยนะคะใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ อย่างนี้นะคะไข่เหลืองนะคะ เป็นไข่เหลืองนะคะแล้วเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็ดูถ้าหากว่าไข่เหลืองกรอบ แล้วเราค่อยพลิกนะคะ ดูนะคะว่าไข่เหลืองหรือยังนะคะโอเคนะคะแล้วค่อยพลิกนะคะ พลิกนะคะ พลิกเรียบร้อย รอสัก3 นาที โอเคกรอบแล้วนะคะ กรอบแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วเราก็ ใช้ตะหลิวนี่แหละค่ะใช้ตะหลิว ตัดให้เป็นชิ้นนะคะไม่ต้องเอาไป ตัดบนเขียงบนอะไรนะคะตัดตรงนี้เลย ตัดให้เป็นชิ้นชิ้น ตัดอย่างนี้เลยนะคะตัดเป็นชิ้นชิ้น โอเค ชิมน้ำซุปนะคะ ชิมน้ำซุปว่าที่เราทำเมื่อกี้ รสชาติ ได้แล้วยังนะคะ ต้องเติมอะไรไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราก็เอาไข่นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอาไข่ที่เราเจียวเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ในหม้อน้ำซุปนะคะ ใส่ไปอย่างนี้เลย รสชาติเมื่อกี้นะคะ ที่เราปรุงไว้ถูกปากแล้วยังนะคะ นี้เราต้องเติม ซีอิ๊วขาวนะคะ เติมซีอิ๊วขาวประมาณช้อนโต๊ะนะคะ เติมซีอิ๊วขาวประมาณช้อนโต๊ะ แล้วก็ ใส่เกลืออีกนิดหนึ่งนะคะ ใส่เกลืออีกสัก ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้รสชาติได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เมนู แกงจืดไข่น้ำนะคะ น่าทานมากนะคะ เราปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ หอมนะคะ หอมแล้วก็ หมูนุ่มนะคะ นี่นะคะ ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีนะคะ เมนูนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟเลย นี่นะคะ เมนูแกงจืดไข่น้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องแม่จินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ